พี่เทพสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ อยู่สวนทุเรียนขั้นเทพนะครับเนาะ บ้านปะท้ายบ่พี่
ครับผมมาประไทย
บ้านปะทายอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัด
สี
ศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้ให้ฉายาเพิ่นว่าเป็นทุเรียนขั้นเทพ
<laughs>
แต่ก็เป็นทุเรียนอารมณ์ดีเนาะพี่เนาะ
แมนอยู่ครับ
<laughs> หัวเราะตลอดเวลา บ่เครียดเนาะพี่
บ่เครียดบ่เครียด
อ่า
เครียดอยู่ยามมันโลน
เออยังบ่ลด
คันบ่โลนก็บ่เครียด <laughs> แม่น
ยังบ่ลดก็บ่เครียด แต่ว่ากับทุเรียนปีนี้ถือว่าโอเคสวยครับ
โอ้ย
ก็เลยมาขอเทคนิคในเรื่องของการขับให้สารอาหารกับทุเรียนของเพื่อนปีนี้นะครับ ว่าในจังหวะที่เอาลูกนะพี่เทพให้อาหารกับทุเรียนเฮาแบบใดแน่นะครับเรื่องของแต่หลังจากดอกบานเนาะพี่เนาะ
ครับผม
หลังจากดอกบานหางแย่ใหม่นะครับ เอ่อปุ๋ยทางดินนี่พี่เริ่มใส่ช่วงใดครับพี่
เริ่มใส่ ตั้งแต่ช่วง หางแย่ครับผม
หางแย่ใหม่ได้บ่
ครับผมหางแย่ใหม่
เป็นเป็น
ใส่ ใส่บหลายนะ
อ่า
ใส่ไปเรื่อยๆ
ใส่ไปเรื่อย
ครับผม
ใส่ใส่สูตรใดครับพี่
ศูนย์ห้าห้า
สูตรห้าห้าบ่จักจักมือใส่เทื่อหนึ่งพี่
ครับผมต้องหา สิบมือสิบห้ามือไปแล้วแต่ครับผม
สิบมือสิบห้ามือใส่เทื่อหนึ่งเนาะ
แมนอยู่ครับ
บัดนี้พี่พี่ใส่ต้องหานี่ไปไปจนฮอดเอ่อทุเรียนอายุประมาณเท่าใดพี่ค่อยเปลี่ยนสูตร
ใส่ไปหอดทุเรียนเอาหกสิบมือครับ
หกสิบมือเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ทุเรียนพี่เทพอายุจักมือละพี่นี่
หกสิบครับ
หกสิบมือแล้วเนาะ
ครับผมเป๊ะๆเลย
อ่าตัวนี้เริ่มเริ่มเบ่งพูแล้วนะครับ
ครับผมหกสิบมือ
บัดนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากสูตรตองหามาเป็นสูตรใดพี่
เปลี่ยนจากสูตรต้องหามันเป็นเอ่อ อะไรสิบห้ายี่สิบครับผม
อ่าสิบห้ายี่สิบตอนนี้ใส่ใส่ไปจักหลอดแล้ววะพี่นี่
ใส่ไป รอบนึงแล้วครับผม
เออรอบหนึ่ง
ได้ประมาณสี่มือแล้วผมใส่ไป
สี่มือแล้วเนาะ
ครับผม
นี่คือเทคนิคการใส่ปุ๋ยทางดินของพี่เทพเพิ่นนะครับก็คือใส่อยู่สองสูตร
ครับ สองสูตร
ใส่ตองหา
ต้องต้องหาครับไป สิบห้ายี่สิบ
อ่ะบัดนี้ตัวแปดยี่สี่พี่เทพใส่บ่
เป็นยี่สิบสี่ผมไม่ได้ใส่ครับ
บ่ใส่เลย
ปีนี้ผมสิลองเบิ่งผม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 ใส่เป็นยี่สิบสี่
ก็คือใส่แค่สองสูตรตัวนี้
เมน
คือหลังจากอ่าหางแย่ใหม่
ครับผม
หางแย่ใหม่ก็เริ่มใส่ตัวตองหา
ครับผม
แล้วก็พออายุทุเรียนหกสิบมื้อ
ครับ
ก็ใส่สูตรสิบห้ายี่สิบ
ครับผม
ที่นี่ตัวไอ้ ที่เขาลูกในบันพิเทพ
ซิดเข้าโลกครับผม
อ่า
ก็
มีตัวไหนแน่
นี่เลยครับผมนี่ หาหกโตนี่ละ
อ๋อ
ครับผม
มีมีอยู่หกตัวเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาแก้วเนาะพี่เนาะ
แมนอยู่ แมนมีของเขาแก้ววัดครับ
บันนี้ หาหกตัวเนี่ยคือพี่เทพเริ่มใส่ตั้งแต่ ทุเรียนผลผลทุเรียนอายุ ประมาณจักจักมือครับพี่
ตัวนี้ผมใส่มาตลอดนะครับผมตัวนี้
ใส่มาตลอดได้บ่
ครับผม
หลังจากหางแย่ใหม่พี่เทพมีตัวไหนแน่ที่ใส่ที่เลือกใส่
แมน ที่เลือกใส่ที่เลือกใส่ตอนตอนนั้นมี ชาโบโล
ครับ
อะมิโนคลิก
ครับ
ครับผมแล้วก็ เฮลิชาร์ด
เอลิชาร์กบ่
ครับผม
ชาบูโร
ชาโบโล
อะมิโนคิก
ครับผมแล้วก็มามาแทมอีกตัวหนึ่ง
มาเทม
ครับผม
แล้วก็เอลิชาร์กเนาะ
เฮลิชาร์ดครับ
เออชาบูโร
ครับผม
มาเทม
ครับผม
เอลิชาร์ก
ครับผม
อะมิโนคิก
ครับ
แล้วมีมีปุ๋ยมีปุ๋ยบ่
ปุ๋ยบ่
ปุ๋ยน้ำมีบ่
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำมีอยู่ครับนี่ตัวนี้ครับ
ใส่สูตรใด
นี่ครับ ห้ายี่สิบยี่สิบครับผม
หมายถึงว่าช่วงหางแหย่นะ
ใช่ครับ
อ๋อพี่ใส่หายี่สิบมันจะที่แหลกเล่นบ่
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าไอ้สูตรที่ เอ่อที่อยู่นานี่คือพี่เทพเปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยนมาเป็นเบ่งพู
เบ่งพูแล้ว
ครับผม
คือสูตรที่ว่าเมื่อกี้นี่คือใส่ไอ้ผลเล็กเนาะ
ผลเล็กครับผม
ตอนหางแหย่ใหม่
หางใหญ่ใหม่
จนฮอดหกสิบมื้อบ่
ครับผม
ตัวนี้คือเป็นเป็นสูตรที่เพิ่นเปลี่ยนมาหลังจากผลทุเรียนดังดอกบานแล้วหกสิบมื้อ
ครับ
ก็สิมีอยู่หกตัวคือกัน
แมนอยู่
อ่าก็สิมีไอ้ตัวโบรอนเดียวเนาะ
บุหรี่เดียว
อ่าขวามือสุดพี่เทพนะ
ครับผม
เป็นโบรอนเดียวนะครับตัวนี้ มีคุณสมบัติก็คือซอยในเรื่องของการ เคลื่อนแป้งน้ำตาลมายังผลนะครับเฮ็ดให้เบ่งพูได้ดีนะครับแล้วก็ตัวหายี่สิบยี่สิบนะครับจะเป็นตัว ธาตุอาหารหลักนะครับ
ครับ
ซอยให้ธาตุอาหารเพียงพอต่อความต้องการของทุเรียนขยายผลนะครับเฮ็ดให้ผลเจริญเติบโตดีนะพี่เนาะเบ่งพูดีๆขึ้นกันนะครับ
ครับ แมนอยู่
แล้วก็ตัวแคลบอม
แค่บอม
อ่าแคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอน
อ่าตัวนี้ก็ค่อยเฮ็ดให้ผนังเซลล์แข็งแรงนะครับ ลดการหลุดร่วงแล้วก็เฮ็ดให้ลูกบ่เบี้ยวนะครับลูกสวยทรงสวยนะครับเปลือก แข็งแรงนะครับรองรับการขยายผลได้ดีนะครับ แล้วก็ตัว ลงมานะครับก็คือตัว
ตัวลงมาคือ
มาเทม
มาแทบครับผม
พระเอกเลยตัวนี้ใส่มาตลอดนะพี่เนาะ
พระเอก ตลอดเลยตัวนี้ขาดว่าไร
อ่าตัวนี้เป็นสาหร่ายอะมิโนนะครับตัวนี้ช่วยในเรื่องของการแบ่งเซลล์ขยายเซลล์
ครับผม ครับ ครับ
นะครับเฮ็ดให้แบ่งเซลล์ขยายเซลล์ในของทุเรียนผลทุเรียนได้ดีนะครับแต่ก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลทางด่วนคือเอริชาก
ครับ ครับ
ตัวนี้ คือช่วยในเรื่องของการขยายผลนะครับเฮ็ดให้ลูกขยายเร็วนะครับเพราะว่าจังหวะที่ทุเรียน
ครับ
เบ่งพูขยายพูเนี่ยคือทุเรียนมันเครียดมันใส่ธาตุอาหารสูงอ่า
มันเครียดครับผม ช่วยครับ
ถ้าก็ต้องใส่น้ำตาล
ช่วย
ช่วยเพื่อให้สามารถทุเรียนสามารถนำไปใช้ได้เลย
ครับ ครับ
นะครับลดการเครียดของทุเรียนนะครับ ช่วยให้การเบ่งพูขยายพูดีขึ้นด้วยกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับขวดสีฟ้าตัวนี้เป็นยังครับพี่เทพ
ตัวหนึ่ง ตัวนี้บอกตัวนี้คือค็อกเทล
ครับ อ่า ตัวค็อกเทลก็คือคุณสมบัติมีสามอย่างนะครับก็คือหนึ่งคือปรับสภาพน้ำนะครับ
ค็อกเทล ครับผม
คือถ้าน้ำเขาเป็นด่างเช่นนะครับอ่าตัวค็อกเทลก็สิปรับให้ไอ้น้ำอยู่ในสภาพที่เป็นกลางเหมาะในการดึงอาหารไปใส่หรือเหมาะในการในการออกฤทธิ์
ครับ
ของยานะครับอันที่สองคือเฮ็ดให้เวลาเฮาผสมยาได้หลายตัวนะครับ
ครับได้แต่จูมันบ่ตีกัน มันบ่ขากัน
เออมันบ่ตีกันแล้วก็มันบ่จับกันตกตะกอน
แมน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 
อ่าแล้วก็ข้อที่สามก็คือซอยเรื่องของการเป็นสารจับใบเป็นตัวนำ
สารจับใบในโจ
อ่าตัวนี้พี่พี่เทพก็ใช้ตลอดที่กันเนาะพี่เนาะ
ใส่ตลอด
อ่ากะ
ลดการเป็นคราบเป็นหยังอยู่ในผลทุเรียนนะครับผม
อ่าแล้วก็ตัวนี้คือสามารถฉีดล้างคราบนำ
แมน
อ่าฉีดล้างคราบเพื่อให้บ่มีคราบติดลูกทุเรียนนำนะครับสำหรับตัวค็อกเทลนะครับคุณสมบัติหลากหลายเลยนะครับพี่เทพก็ได้เลือกใส่ตลอดนะพี่น้องในสวน
ครับผม แมนอยู่แมนอยู่ครับ
อ่าตัวนี้คือเป็นชุดเบ่งพูของเพิ่นนะครับตัวนี้นะครับที่ที่มีหกหกหกอย่างนี่เนาะ
ชุดเป็นคู่ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็สำหรับทุเรียนเพิ่นตอนนี้ก็อายุ หกสิบวันนะครับ
หกสิบวัน
กับประมาณนี้แหละพี่เทพแต่งขาดเราบ่พี่นี่
เต็งขาดนะครับ
เหลือไว้ประมาณกี่ลูกครับพี่
ก็ ตัวนี้เหลือประมาณ ห้าสิบได้อยู่ครับ
ประมาณห้าสิบ
ครับผม
ปีปีนี้เอาไว้ห้าสิบถึงหกสิบนะพี่เนาะ
แมนอยู่
อ่าห้าสิบถึงหกสิบแต่ว่าไอ้
จัก
ปีที่แล้วได้ต้นประมาณจังหน่วย
บ่เกินสามสิบ
บ่เกินสามสิบ
แมน
ก็แสดงปีนี้ว่าได้เป็นเท่าโตนะพี่เนาะ
แมน
อ๋อครับครับพี่
ปีนี้ดกยอมรับว่าทุเรียนดกให้ปีนี้
อ่าไปข้างใจเบิ่งข้างในสวนอีกทีหนึ่งครับพี่
ครับผมครับผม
ครับเลาะเบิ่งสวนอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับ ตัวนี้เป็นผู้จัดการครับนี่ครับ
ผู้จัดการตัวนี้
ผู้จัดการ ส่วนตัวของพี่เทพ <laughs> เออนะครับ
ที่อันที่ปรึกษาตัวนี้
ที่ปรึกษา
ครับผม
บ่เทื่อกับที่ปรึกษากับหายอยู่บ่พี่
ที่ปรึกษา
ฮะ
ถึงว่าที่เอิญเป็นเป็นเลียขาก็ได้ครับผม
บาง <laughs> เนี่ยนะครับกับประมาณนี้แหละครับหกสิบมือสวนเทพนะครับ
ครับผม
สวยนะครับมีลูกเสมอดีนะครับ ปีนี้ส่งสวยนะพี่เทพเนาะ
สวยครับ
อ่าส่งสวยแล้วก็ใบกับบ่ขี้เลได้ปีนี้นะครับ
ใบบกกีใบงวใบงาม
อ่าใบงามพูนครับถ่ายไปให้เบิ่งนะ สะอาดสะอาดเลยสวนเพิ่น
ส่วนอารมณ์ดีกับแบบนี้แหละครับ
เออสวนร่มดีก็ต้องสะอาดจังซี่เนาะ <laughs> มาเบิ่งหน่วยเพิ่นนะครับนะ สวยนะครับ นี่ หกสิบวันนะครับ เตรียมตัวเบ่งลูกแล้วนะครับ เนี่ย สวยเลยนะครับ เป็นไรปีที่ว่าประทับใจอยู่บ่พี่
รับใจมากเลยครับผม
ปีนี้คือถือว่าตั้งแต่เฮ็ดมาเนาะ
ครับผม
ปีที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดล่ะ
เจ๋วเลยปีนี้
แจ๋วเลย
ครับ
นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบลูกนะครับ
ห้าถึงหกสิบลูก
ตอนต้นปีนี้นะครับ อ่า สวยมากเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ทั้งแปลงเลยบ่พี่เทพ
ครับผม
เสมอเนาะพี่เนาะ
เสมอ
เป็นรุ่นเดียวกันไปเลยเนาะปีนี้นะ
รุ่นเดียวครับผม
อ๋อ นะนะครับ อ่าเตรียมต้นเลยนะครับ นี่คือสภาพสวนโดยรวมของพี่เทพเพื่อนนะครับ นี่
รุ่นสองมีประมาณสิบ สิบกว่าต้น
อ่านี่ก็
รุ่นที่สอง
นี่ก็สวยนะครับนี่ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้นะครับกับพี่เทพกับผ้าเลาะเบิ่งสวนนะครับ แล้วก็
ครับผม
เอ่อทุเรียนลูกอยู่ในช่วงอายุหก
หกสิบกว่ามือ
หกสิบวันหลังดอกบานเนาะ
ครับผม
จากไหนรอบหน้าก็สีมาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็รบกวนพี่เทพเท่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้ความรู้นะครับในเรื่องของการให้ทานอาหารสำหรับทุเรียนนะครับ ขอบคุณครับพี่เทพครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม